โอ้ my god ปล่อยออกมาเรียบร้อยค่ะสำหรับต้องใช้คำว่าเป็นไตเติ้ลตัวอย่างของเพลง BLACKPINK นะคะที่บอกว่าจะมีการปล่อยที่โกยางใช่ไหมคะซึ่งชื่อของเพลงเนี่ยน่าจะเป็นชื่อเพลง Jump นั่นเองค่ะทุกคนซึ่งตัวอย่างก็ไม่ได้มีสาวๆ spoil ออกมาแต่อย่างใดนะคะแต่ว่ามีเพียงแค่คำว่า Jump นั่นเองค่ะแล้วก็เป็นเหมือนกับความเร็วอะไรแบบนี้นะคะเป็นฟอนต์สีชมพูจ้า BLACKPINK จะ comeback แล้วนะคะส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้นนะคะต้องไปที่ ไอ จี ของพี่เจนนี่ค่ะพี่เจนนี่มาลงโมเมนต์ตอนที่ซ้อม Deadline นั่นเองนะทุกคนได้เห็นน้องลิซ่ากำลังกอดพี่เจนนี่อยู่แล้วก็พี่จีซูนะคะพี่เจนนี่มีการอัปเดต ไอ จี เป็นโมเมนต์ซ้อม Deadline World Tour นั่นเองแต่ว่าจากชุดนี่ดูเหมือนว่าจะหลายวันนั่นเองนะหนึ่งในนั้นก็มีกับน้องลิซ่าค่ะอันนี้ก็จะเป็นเฟรมสี่คนเลยนะคะเต้านี้คือใส่เสื้อลายขวางเท่มากมายเรียกได้ว่าอบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะสาวๆอยู่กันครบนะคะแล้วก็ฝึกซ้อมกันอย่างหนักเลยนะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะก็จะมีโมเมนต์ตอนที่สาวๆซ้อมรวมนะคะอันนี้ก็คือจาก ไอ จี ของพี่เจนนี่หมดเลยซูมเข้าไปก็คือเห็นเต้าลิสด้วยล่ะเป็นวันเดียวกันเลยนะคะที่น้องลิซ่าเนี่ยใส่หมวก BLACKPINK นั่นเองเพื่อนๆที่มาลงใน ไอ จี นะนะแล้วก็กำลังกินชาบงชาบูกันนะคะวันนั้นเลยล่าสุดสาวๆพร้อมแล้วนะคะสำหรับการเปิดคอนเสิร์ต Deadline World Tour โอ้โหได้ยินมาว่าเขาจะมีโดรนด้วยนะคะเล่นโดรนกันน่าติดตามสุดๆไปเลยเลยค่ะได้ทราบเบื้องต้นมาก็คือเพลงเดี่ยวของน้องลิซ่ามี Rockstar และก็ New Woman นะคะล่าสุดเนี่ยก็มีคลิปเปิดเผยออกมาว่าน้องลิซ่านี่มีการซ้อม Rockstar จริงๆนะจ๊ะอ่ะหนึ่งในนั้น Rockstar แน่นอนค่ะเพื่อนๆ
I'm a rock star.
ล่าสุดได้เห็นโมเมนต์แล้วนะคะอย่างไรก็ฝากไป engage ไอ จี พี่เจนนี่ด้วยนะคะรอติดตามความปังของลูกสาวและก็พี่ๆ BLACKPINK ได้เลยค่ะพรุ่งนี้ส่วน Ready to Jump นะคะของ BLACKPINK ก็ฝากไป engage ด้วยนะความยาวประมาณ สิบเจ็ด วินาทีเท่านั้นค่ะ